มากี่รอบกี่รอบก็ป่วย มากี่รอบกี่รอบก็ป่วยหมดเลย ตอนนั้นก็ เกียร์ถอยค้าง
อืม
ซ่อมเองได้แค่รื้อแล้วก็เอาอะไรสักอย่างนี่แหละ
ไปเกาะ
ไปไปกรอให้ให้ช่างเขากรอให้
อืม
ช่างตรงนี้ มารอบนี้ก็โอ้ยเพลาขา เหมือนกันกับไอ้รถของ พี่ รถคันสีชมพูนั้นก็เคยเพลาขาดเหมือนกัน
อ๋อ
นั่นแหละ คือแรงกระชากไง
ครับ
มันสะสมเรื่อยๆอย่างว่า
ผมก็เคยคันเก่าคันนู้น
ครับ
ขาด
ครับ
มันเป็นรอยรอยที่เขาย่น ย่นแค่ซีมามันก็เลยเชื่อมไม่ดี
อืม นะ
ตาเหลือกเลย
อืม
ดีนะเทดินเสร็จแล้วออกมาปุ๊บมันยังพอคาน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 มาแล้วมันหลุด หลุดตรงถนนพอดี
อัน คันนี้เรียกว่า ยี่ห้ออะไรนะ
ไม่กล้าครับ
เมกาเครื่องยนต์กี่แรง
ครับผม สองร้อยสิบ
สองร้อยสิบ
โอเจ็ด อี
เจ็ด โอ เจ็ด อี
เจ โอ เจ็ด
เจ โอ เจ็ด อี นะครับ
ครับผม
คันนี้นะครับ
ห้าสูบครับ
ห้าสูบพอด เจ โอ เจ็ด อี ครับเครื่องคันนี้ครับ
แต่ถ้าแปดรหัสแปดนี่จะหกสูบ
ไอ้ไอ้นี่ซื้อมาเงินสดหรือว่าผ่อนครับเนี่ย
สดครับ
สดสดเลยนะ
สด
พอดกี่เท่าไหร่ครับยอด
แปดสิบหกครับ
แปดสิบหกพอด
ครับ
แปดแสนหก
ครับ
พอด
มันเป็นราคาเก่าครับราคา
มันเป็นราคาเก่า
ที่ อะไรนะจองจองก่อนก่อนที่รถจะมาถึงไทยครับ
นะโอ้
พอมาถึงราคามันเปลี่ยนเขาก็เลย
มันเปลี่ยนอ๋อ
ทางอู่เขาก็ ยังให้ราคาเดิมอยู่
อันนี้ถึงปียังครับ
ยังครับ
ยังอ่ะ
เพิ่งได้สี่เดือน
ถึงได้สี่เดือน
ครับ
อ๋อ โฉมใหม่เลยนะ
ตอนที่สั่งนี่คือสั่งเอาแปดแปด
อ๋อ
อี
แปดอี
กับหกสูบผมเร็ว
อืม
แต่มันไม่มีตอนนั้นก็เลย
มันรุ่นเดียวกันไหม
รุ่นเดียวกันแต่ตัวนั้นจะเป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้า
เครื่องร้อยเจ็ดห้า
ครับ
อืม
เป็นเจ็ดสี่
อันนั้นเขาซื้อเองนะ
ของผมนี่แหละครับครับผม
เนี่ยนะอันก็คือจ้างให้เขาขับ
ครับ
แบบนี้ก็ให้ราคายังไงจ้างให้เขาขับ
อ๋อให้เป็นวันครับ
ให้เป็นวันนะ
ครับผม
วันยังไงครับ
ก็นี้วันเริ่มต้นสามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยสิบอืม แล้วเรานับเรานับนับเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นต่างหากเขาบอกได้ยังไง
ก็ไม่ก็เที่ยวเที่ยวก็คือได้ตามที่ปกตินะครับ
ปกติเนาะ
แต่ถ้านอกเหนือจากนั้น
อืม
เราก็มีพิเศษให้เขา
อ๋อก็คือเราจ้างเขาต่างหากไปแล้วนะใช่ไหมสามร้อย
ครับสามร้อยห้าสิบ
แต่แต่พอเวลาไอ้ได้ค่าเที่ยวเราก็มาเช็คกับเถ้าแก่ต่างหาก
ครับ
นะ ใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วส่วนถ้าเดือนไหน เหมือนกับ งานไหนเออได้ เที่ยวดีอะไรก็มีเปอร์เซ็นต์ให้อย่างเงี้ยครับ
อืม
ให้เขา แต่ส่วนค่าแรงก็ถ้าอยู่สักพักถ้าเขายังอยู่ก็เพิ่มก็จะเพิ่มให้อย่างนี้
เพิ่มให้
ครับ
อืม
สตาร์ทที่สามร้อยห้าสิบ
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆครับ
นี่คือ เจ้าของพื้นที่เจ้าของพื้นที่
รู้ทุกซอย
รถทุกซอย เมื่อตะเคชอบพาไปไอ้ซอย
ซอยแคบๆนะ
ซอยแกแคบติดหนึ่งไปช่วงนั้นโอ้ย ไอ้ลูกค้าเยอะแยะมากมายแกไม่ยอมพาไปตู่ผมยังงงอยู่ พาทีมงานไปจอดเป็นชั่วโมง ยอมเลย คือแกจะเอาลูกค้าแบบสนิทกันที่ไว้ใจแบบเงินชัวร์เงินชัวร์อะไรนะ คนสุดท้ายดูอ่ะพากันไปจอดอายะอยู่เลย ยอมเลย กว่าจะเคลียร์ได้แต่ละคันเนาะ งานนี้งานเหมาครับเทไปเรื่อยๆครับ งานเหมาปากบ่อครับ งานเหมาปากบ่อ โอเค โอ้ ตรงนี้ทางลงชันมากเลย เดี๋ยวคดูถ้าเสียพีมา ให้สั่งตรงนี้เลยดูดู รถแมคโครมีคันเดียว รถแมคโครยังมองไม่ครบทีมเลย ถ้าแกถ้าแกไม่เห็นสั่งแล้วเนี่ย